พี่น้องเอ้ยครับมื้อนี้ เมนูแกงเปอะหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อครับต้มออกมาแล้วครับหน่อไม้ออกมาจากบ้านเฮาเด้อครับเด้อนี่ครับส่วนผสมของเพิ่นนะวัตถุดิบของเฮาก็มีมะเขือพวง เครื่องแกงเฮาเด้อครับเด้อนี่ก็มีบวบฝรั่ง เห็ดรวมมิตรเด้อครับเด้อนี่ครับสิมีเห็ดหลาย มีอันผักชีลาวผักชะอมลูกโดดพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ นี่ครับน้ำยานางเขาก็ตั้งไฟเรียบร้อยแล้วครับรอน้ำเพิ่นเดือดแล้วก็ ครับใส่เครื่องแกงแล้วนะครับเนี่ยยานางมันก็เดือดแล้วครับเนาะใส่ลงไปเลยครับเครื่องแกงของเขาเครื่องแน่นๆ ใส่เครื่องแกงลงไป ตามด้วยหมูสามชั้นพี่น้อง ใส่ลงไป หมูสามชั้นของเรา น้ำยานางขุ่นๆมาจากเมืองไทยพวกนี้ครับนี่ ตามไปด้วยมะเขือพวงมันสุกยากพี่น้อง <laughs> ใส่ลงไปโลด นี่ รอ เนี่ยหมูมันสุกจากในกันค่อยเอาน้ำมันลงไปอีกนะพี่น้องเนาะ นี่ครับโอ้ยใส่ลงไปครับขุ่นเอเต้เลยพี่น้องเลย ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยพี่น้อง ตามใจชอบ
มีเขา
ข้าวป่นใส่หน่อยหนึ่งพี่น้อง นี่ รสดี แป้งนัวใส่ลงไปโลดพี่น้อง นี่มาพี่น้องนี่นะครับ ใส่น้ำไม่เฮานะครับนะอนุญาตขาดคำนะครับแล้วใส่มือหยุ่มลงไปเลย <laughs> นี่ครับโอ้ยน้ำไม่บ้านเขาพี่น้องเอ้ยครับ สดๆมาต้มพี่น้องไว้แกงเปิด ใส่มือหยุ่มลงเลยพี่น้องมันไหล <laughs> กวดลงเลย มีหอดบวบลงไปน้ำป้อมเอาน้ำไม่ลงไปก่อนครับ เต็มหม้ออาญะเลยป่ะเนี่ยใส่น้อยลงไป โอ้ครับแกงเปอะหน่อไม้ ใส่ลูกโดดลงไปเลยพี่น้องใส่ลงไปนี่ ลูกโดด ลูกวาง อุ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยครับคุณล่ะ นี่หอดผักขาเอามาตะบ้านเขาเพิ่นนะพี่น้อง ผักขะหรือผักชะอม เป็นแต่แซ่บแห้งพี่น้องเลย คุณล่ะครับ เต็มหม้ออาญะ มาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องไก่พี่น้องไก่มากินน้ำกันนะครับเด้อ ครับเหรอ คนเครื่องแน่นๆยังไม่ได้ใส่เห็ดรวมมิตรด้วยนะพี่น้อง นี่ใส่แต่น้ำไม้ก็เต็มหม้อแล้วไหม ครับก็ใส่ปรุง เรียบร้อยแล้วครับเนาะให้ใส่เห็ดได้ไหมพี่น้องเอ้ยครับ เห็ด มาพี่น้องเด้ออุ้ยเห็ดรวมมิตรพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะ ใส่ลงไปเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะครับ ป๊าด มันจะค้นได้บ่ล่ะพี่น้อง <laughs> คนเนี่ยบนยุบกันพี่น้องใครมาใส่ <laughs> โอ้ ที่โถ พี่น้องเอ้ย มักคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พ่อยีซีเลยนะครับเด้อวิธีแกงเปิดง่ายๆแบบบ้านๆแซ่บๆแบบอีสานบ้านเฮา เอ้ยคุณครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้ใส่บวบบ่ทันได้ใส่ อันนี้เบิดซำเด้น่ะพี่น้องบ่ทันได้ใส่เห็ดเบิดซ้ำนะ นี่ครับ ใส่ลงไปเลย ไปซื้อมาเมื่อเช้านี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย คนเนี่ยเพิ่นทั้งนี้ลงไปก่อนพี่น้องเอ้ยป๊าดอีตัวขยับบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ขยับหม้อไม่ได้เลย แกงเปิดอีสานบ้านเฮาได้นะครับนะ ใส่เห็ดรวมมิตรใส่ผักชะอม ใส่ผักชีลาวหมูสามชั้นครึ่งกิโล ผู้ใดอยากก็แวะมากินน้ำเพิ่งยีซีเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย ให้เพิ่นยุบจากหน้ากันพี่น้องใครจะได้ใส่บวบลงไปอีกดิ ก็ แม่นน้ำหน่อยพุ่นเด้อพี่น้อง ป๊าดที่โตพี่น้องมึงดู ยังบ่ได้ใส่บวบเด้พี่น้องเนี่ย ที่เต็มหม้อแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ใส่บวบลงไปอีกเด้อแบบพี่น้องเอ้ย <laughs> ขยับหม้อบ่ได้เลยครับ เต็มหม้อเลย ป๊าดที่โต มาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องไก่ พี่น้องไก่มากินนำพ่อใหญ่ซีเด้อมื้อนี้เด้อ แกงเปอะหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น เห็ดรวมมิตรใส่ลงไป คัดชะอมลงไปนี่ <laughs> นี่ครับ แกงแบบบ้านๆ ของพี่น้องเอ้ย มาอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ได้กินแบบบ้านๆ ของเพื่อนละ เห็นว่าก็ได้ พี่น้องเอ้ย อุ้ย เต็มหม้ออาญะ แล้วตบท้ายด้วยผักชะอมลงไปนี่นะพี่น้อง ที่ตัวพี่น้องเลย อุ้ย ครับพี่น้อง ตบท้ายด้วยผักชะอมลงไป สีสันน่าทาน นัวคักนัวแน่พี่น้องเอ้ย เคยพ้อเคยเห็น โถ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  เอ้ย ชมเข้าไปใกล้ๆ พี่น้อง คักมาตรฐานพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดพี่น้อง เต็มหม้ออาญะพี่น้องเอ้ย ครับ คลิปนี้พ่อใหญ่ซีก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ ถ้ามักก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้พ่อใหญ่ซีนำด้วยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจบ้านน้อยๆ พ่อใหญ่ซีฝรั่งเศสนะครับเนาะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องนะครับเนาะ เมนูง่ายๆ ครับ แกงเปอะบ้านๆ แบบอีสานบ้านเฮานะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ บายบาย เจอกันใหม่ครับผม